สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษมครับนักสร้างอิสรภาพทางการเงินและฝันอยากจะเห็นคนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินนะครับวันนี้ เราจะมาเรียนสิ่งที่ควรจะต้องรู้หรือ5ข้อที่จะต้องรู้ไปสู่อิสรภาพทางการเงินเมื่อเทปที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าอิสรภาพทางการเงินคืออะไรอิสรภาพทางการเงินมีไปเพื่อใครอิสรภาพทางการเงินทำได้อย่างไรนะครับโดยคร่าวๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้เส้นทางที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางการเงิน5สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ก่อนนะครับมันเหมือนกับคุณเปิด Google Map แล้วหาเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายหรือสถานที่ที่เราอยากจะไป แล้วเขาก็จะบอกเส้นทางที่จะไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปแบบมั่วๆมันก็จะถึงได้ช้าหรืออาจจะไม่ถึงแต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเราก็สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ในทิศทางที่ถูกต้องและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก่อนที่จะไปสู่อิสรภาพทางการเงินหรือเส้นทางที่จะไปสู่อิสรภาพทางการเงินข้อที่1สิ่งที่ทุกท่านต้องรู้ก็คือ1ทุกคนต้องมีเป้าหมาย นะครับอันนี้ต้องชัดเจนนะครับ เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันผมบอกแล้วนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณแต่ละคนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันความต้องการเงินหลังเกษียณมีไม่เท่ากัน บางคนอาจจะเป็นข้าราชการนะครับแล้วก็ทำงานข้าราชการมาแล้วก็พอใจในชีวิตสมถะ แล้วก็พอใจกับเงินบำนาญที่จะได้รับหลังเกษียณแล้วก็พอใจกับสวัสดิการในเรื่องของการรักษาเรื่องของการดูแลสุขภาพหลังเกษียณ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นข้าราชการก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องการเงินก้อนมากมายอะไรนักหลังเกษียณนั่นก็จะเป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งแต่สิ่งที่ผมจะพูดก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนทำงานทั่วไป ไม่ได้มีเงินบำนาญหลังเกษียณ คนทำงานฟรีแลนซ์หรือคนเป็นเจ้าของธุรกิจที่ไม่ได้คาดหวังเงินบำนาญแต่จำเป็นต้องมีเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะใช้ยามที่เกษียณเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเงินก้อนนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับเท่าไหร่ ผมบอกย้ำอีกทีนึงนะครับเงินก้อนนี้แต่ละคนไม่เท่ากันบางคนล้านหนึ่งพอ2ล้านพอแต่ผมมีวิธีคำนวณคร่าวๆอันต้องบอกนิดนึงนะว่าคร่าวๆจริงๆนะครับอยากคำนวณให้เห็นตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เริ่มไปด้วยกันในขั้นที่1คือให้รู้เป้าหมายอย่างน้อยรู้คร่าวๆไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปปรับเปลี่ยนในอนาคตก็ได้เช่นเราไป Google Map แน่นอนครับมันต้องมีที่แวะนะครับหลายทีเฮ้ยเราแวะนี่ก่อนเราแวะปั๊มน้ำมันก่อนเราแวะกินข้าวก่อนก่อนจะไปถึงเป้าหมายแล้วก็แวะนั่นแวะนี่เช่นเดียวกันครับไปสู่อิสรภาพทางการเงินผมให้รู้สิ่งแรกก่อนคือเป้าหมายแต่เป้าหมายปรับเปลี่ยนได้แต่รู้คร่าวๆก่อนว่าณวันที่เราจะต้องเกษียณเนี่ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่เอาสมมุติฐานก่อนเลยนะครับสมมุตินะครับเพราะว่าหลายคนจะมีไม่เหมือนกันนะครับเช่นผมต้องการ 20,000 บาทต่อเดือนหลังเกษียณผมต้องการเกษียณอายุ 60 และมีชีวิตถึงอายุ 85 เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ชีวิตหลังเกษียณอีก 25 ปีถูกไหมครับต้องการเดือนละ 20,000 ผมเอา 20,000 คูณด้วย 12 แล้วก็คูณด้วยอีก 25 ปีผมจะมีเงินผมต้องการเงินดีกว่าไม่ใช่มีเงินนะครับผมต้องการเงิน6ล้านบาทเป็นอย่างน้อยบนสมมุติฐานว่าผมใช้เดือนละ 20,000 จนถึงอายุ 85 เกษียณ 60 ใช้จนถึงอายุ 85 แล้วหมดนะครับ บนสมมติฐานว่า6ล้านบาทที่เรามีในวันที่เราเกษียณคืออายุ 60 ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีผลตอบแทนใดๆได้ 0% นะครับ นี่คือขั้นต่ำเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าต้องทำเท่านี้นะครับแต่ผมบอกว่าถ้าขั้นต่ำถ้าคุณต้องการ 20,000 บาทต่อเดือนไปอีก 25 ปีคุณต้องมี 6 ล้าน แค่นั้นเองครับ แต่สมมุติว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ passive income นี่มันไม่ใช่รายได้ที่มันเป็น passive ที่ได้มาเดือนละ 20,000 20,000 แล้วเก็บเงินต้นไว้แต่ถ้าท่านอยากจะได้เดือนละ 20,000 20,000 20,000 20,000 และอยากเก็บเงินต้นไว้ ให้เหลือ 6 ล้านเท่าเดิมและได้เดือนละ 20,000 เท่ากัน อันนี้จะเป็นเงินสูงสุดที่คุณควรจะมีสมมุติว่าคุณต้องการวิธีคำนวณยังไงครับเมื่อกี้เราคำนวณได้แล้วใช่ไหมครับเราต้องการปีละ 240,000 โอเคไหมครับและคิดว่าหลังจาก เกษียณแล้วเราทำผลตอบแทนได้ 3% นะครับเราต้องการเดือนละ 20,000 ถูกไหมเราใส่แบบนี้แล้วนะและผลตอบแทนเราต้องการ 3% เราจะทำเงินได้ 3% บนเงินที่เราจะมีหลังเกษียณและเงินหลังเกษียณถ้าได้ 3% เราจะได้ 20,000 เราต้องมีเท่าไหร่ครับ8ล้านครับ นะครับ8ล้านคำนวณง่ายๆครับเอาเงินที่คุณอยากจะได้ในแต่ละปีคือ 20,000 ถูกไหมคูณด้วย12ได้ 240,000และหารด้วย 3% คือ 0.03 คุณได้8ล้าน เพราะฉะนั้นขั้นต่ำคุณมี6ล้าน นะ6ล้านใช้เดือนละ 20,000 นะครับเดือนละ 20,000 ไปเรื่อยๆจนเกษียณแล้วหมดหรือมี8ล้านคุณใช้เดือนละ 20,000 ไปเรื่อยๆจนอายุ85แล้วเงินณอายุ85เหลือ6ล้านเป็นมรดกให้ลูกลูกดีใจไหมครับที่มีมรดกให้ลูก <laughs> ลูกบอกส่ายหน้าคลิปนี้ลูกอัดนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัวเลขคร่าวๆแล้วนะครับว่าอยู่ระหว่าง6ล้าน จนถึง8ล้าน แต่หลายท่านบอกเฮ้ยไม่ได้หลังเกษียณเราจะทำผลตอบแทนได้มากขึ้นผมบอกว่างั้นอยากได้ 240,000 แต่ผมทำตอบแทนได้ 5% เราต้องมีเงินแค่4ล้าน8เองครับ4ล้าน8แล้วถ้าผลตอบแทน 5% เราจะได้ 20,000 ไม่ใช่6ล้านแล้วเลย4ล้าน8แต่บนสมมติฐานว่าหลังจากเกษียณอายุ60คุณต้องทำผลตอบแทนให้ได้ 5% ครับ ผมไม่อยากให้นึกภาพนั้นครับผมอยากให้นึกภาพ 5% นี้ไว้ทีหลังครับเพราะว่าหลังเกษียณผลตามจะได้ผลตอบแทน 5% คุณต้องใส่ความเสี่ยงเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมอยากให้เอาตรงนี้ออกไปก่อน 5% เราเอาแค่ 0% ก่อนเลยนะไม่ได้อะไรเลยนะมี6ล้านบาทถ้าใคร 30,000 คุณก็เอา 30,000 คูณด้วย12แล้วคูณด้วย25ถ้าใครคิดว่ามีถึงอายุ90คุณก็คูณไปอีก5หรือถ้าใครอยากเกษียณก่อน55คุณก็ลองคำนวณดูไม่ยากครับวิธีการคำนวณเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างแค่ว่ากี่บาทต่อเดือนเกษียณเมื่อไหร่มีชีวิตอยู่หลังเกษียณอีกเท่าไหร่ นะครับในกรณีนี้คือ 20,000 60 เกษียณ85ถึงอายุที่เราคิดว่าเราจะมีอยู่ชีวิตอยู่ถึงและใช้เงินเดือนละ 20,000 บนผลตอบแทน 0% มี6ล้านหมดเป๊ะ มี8ล้านได้ดอกเบี้ยเดือนละ 20,000 ได้ผลตอบแทน 3% เอา 3% นี่ผมคิดว่าทุกคนพอทำได้ ไม่ยากไม่ยากจริงๆนะครับไม่ยากซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตรงนั้นนะครับว่าทำไมในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี8ล้านเพื่อให้ได้ 20,000 ผลตอบแทน 3% และใช้ไปและวันที่อายุ85เราเหลือ6ล้านเท่าเดิมเลย เพราะฉะนั้นเรามาระหว่าง6ล้านกับ8ล้านนั่นคือเป้าหมายคร่าวๆของเราแล้วว่าถ้าวันที่เราอายุ60เราต้องมี6ล้านถึง8ล้าน เพื่อที่จะเกษียณอย่างมีความสุขคุณเอา6ล้านเป็นมินิมัมเลยครับ8ล้าน เป็นแม็กซิมัมทำได้มากกว่านั้นหรือทำได้ก่อนหน้านั้นก็แสดงว่าเราก็จะเกษียณได้ก่อนหน้านั้นแล้วระหว่างทางเราจะปรับแผนอย่างไรเรามานั่งคุยกันไปเรื่อยๆครับแต่ในอนาคต เป้าหมายนี้หรือสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ข้อที่1นี้เราจะมานั่งคุยกันว่าความยากของมันไม่ได้อยู่ตรงคำนวณตรงนี้ครับความยากมันอยู่ที่ว่า1จากวันนี้จนถึงวันที่อายุ60เราจะทำให้ถึง6ล้านได้ยังไงหรือ8ล้านได้ยังไงและหลังจากเกษียณแล้วเราจะทำผลตอบแทนให้ได้ 3% 2% 4% หรือ 5% ได้อย่างไรอย่างปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อติดตามเทปที่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเราช่องนี้เราจะเน้นในเรื่องของการไปสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับนั่นคือแค่ เส้นที่1นะครับข้อที่1ที่คุณควรจะต้องรู้ อ่ะมาสู่ข้อที่2แล้วครับข้อที่2นี่ง่ายมากเลยครับแต่ทำยากมากคือผมพูดง่ายแต่ทำยากมากเลย ขยันและประหยัดครับ นะครับมันเหมือนคำขวัญวันเด็กมาฮะขยันอดทนประหยัดอะไรประมาณนี้ขยันคืออะไรขยันคือคุณต้องมีงานเอาอย่างนี้แล้วกัน คุณต้องมีงานประจำคุณต้องมีงานฟรีแลนซ์คุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวคุณต้องมีงานอะไรสักอย่างแหละครับที่มันสร้างรายได้ให้คุณสม่ำเสมอหรือเกือบเกือบจะสม่ำเสมองานฟรีแลนซ์บางทีบอกว่ารายได้มันมาไม่เท่ากัน ชัดเจนครับแน่นอนครับบางเดือนมาเยอะบางเดือนมาน้อยแต่คุณก็มีรายได้พวกนี้ขยันทำตรงนี้ไปครับทำสิ่งที่คุณถนัดทำสิ่งที่คุณถนัดแล้วได้เงิน ทำสิ่งที่เขาเรียก professional ครับนะครับแล้วคุณได้เงินแล้วเงินก้อนนี้จะเอามาสะสมเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งแรกผมก็ขอย้ำว่า ทำงานครับมันไม่มีอะไรเป็นทางลัดครับ ยกเว้นคุณซื้อหวยคุณซื้อลอตเตอรี่แล้วคุณถูกรางวัลที่1นั่นอาจจะเป็นทางลัดแต่ผมก็เกรงว่าทางลัดนั้นมันอาจจะไปทางตันเพราะว่าเงินมันจะหมดเร็วมากเพราะคุณไม่รู้วิธีใช้เงินการได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วคุณไม่รู้วิธีใช้เงิน มันหมดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเราคงจะมาการพูดถึงวิธีใช้เงินกันไปเรื่อยๆนะครับและที่สำคัญคือหาได้แล้วประหยัด ไม่จำเป็นนะครับผมพยายามจะพูดกับเด็กรุ่นน้องผมหลายคนหรือเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่าเวลามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นคือทุกคนมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกปีทำฟรีแลนซ์เก่งมากขึ้นเรื่อยๆมีคนบอกต่อกันไปเรื่อยๆปรากฏว่ารายได้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมครับเมื่อรายได้มากขึ้นเงินเดือนมากขึ้นแต่คุณกลับใช้ไลฟ์สไตล์ที่มากขึ้นตามไปด้วยหรือมากเกินกว่ารายได้ที่คุณเพิ่มขึ้นไปด้วยเดิมทีเดียวขับ อีโคคาร์ได้ ไม่พอใจพอเงินเดือนเพิ่มขึ้นจะไปขับแคมรี่ พอเงินเดือนเพิ่มขึ้นไปขับเบนซ์ พอเงินเดือนเพิ่มขึ้นขับปอร์เช่คือเห็นคนอื่นขับตามนั้นมันถามจริงว่าไอ้รายได้ที่เพิ่มขึ้นมามันสะท้อนไหมคุณต้องเป็นหนี้ตลอดหนี้ตั้งแต่รถอีโคคาร์หนี้ตั้งแต่แคมรี่ มันไม่จบอะครับเพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ครับแต่เพิ่มให้จำกัดกับรายได้ที่เราเคยอุตส่าห์ขยันทำงานมาเพราะฉะนั้นคำว่าประหยัดผมไม่ได้บอกว่าตระหนี่ผมไม่ได้บอกว่าขี้เหนียวหลายคนก็บอกว่าโอ้ยประหยัดแต่เผอิญไอ้ประหยัดเนี่ยเป็นนิสัยอันนึงที่ทุกคนมันต้องมีเพื่อไปสู่อิสรภาพทางการเงิน เพราะว่าหลังจากเกษียณแล้วคุณก็ต้องประหยัดต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็นสันดานที่คุณจะต้องมีไอ้คำว่าประหยัดขยันทำงานกับประหยัดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณทำรายได้เพิ่มขึ้นให้กันเปอร์เซ็นต์มาลงทุนก่อนแล้วส่วนที่เหลือค่อยเอาไปใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเวลาเงินเดือนเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่คุณก็จะกันเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์คุณก็จะกันมาออมเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เรามีเงินในการที่จะเก็บสะสมและนำเอาไปให้ถึงเป้าหมายข้อที่1ที่เราตั้งเอาไว้ว่า6ล้าน8ล้าน ได้เร็วขึ้นนะครับนี่คือข้อที่2ที่คุณควรรู้และควรทำด้วย ไม่ใช่รู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวไม่มีประโยชน์นะครับรู้แล้วต้องทำเดี๋ยววันนี้นะทุกคนหยิบเครื่องคิดเลขมากดเลยว่าตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่เหลือชีวิตอยู่เท่าไหร่แล้วผมต้องมีเงินเท่าไหร่ในวันเกษียณแล้วต้องทำอย่างไร คลิปหน้าน่าสนใจนะว่าเราต้องทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ข้อที่3ครับ มาถึงการสร้าง passive income ที่เราคุยกันเมื่อเทปที่แล้วครับ passive income คือรายได้ที่จะเข้ามาเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องทำงานเรานอนหลับเฉยๆเราก็เข้ามาที่ผมบอกอะต้องได้ 3% หลังเกษียณอะคุณจะได้ 20,000 บาทนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะไปลงทุนสินทรัพย์ใดๆก็ตาม ช่องนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการที่จะนำเงินที่คุณออม ขยันทำงานในข้อที่2แล้วมาลงทุนผมไม่เคย ต่อต้านการลงทุนในสินทรัพย์ใดๆเลยเทปที่แล้วผมพูดชัดเจนนะครับผมไม่เคยต่อต้าน อยากจะลงบิตคอยน์ผมก็ไม่ต่อต้านนะครับ อยากจะเป็นพระเครื่องอยากจะเป็นไวน์อยากจะเป็นรูปภาพอยากจะเป็นนาฬิกาอยากจะเป็นตราสารหนี้อยากจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลอยากจะเป็นหุ้นอยากจะเป็นหุ้นกู้ อยากจะเป็นทองคำโอ้โหสินทรัพย์ผมนั่งนับไปนี่10แล้วนะยังมีอีกนะครับ นะยังมีลูกผมยังมี skin ฮะเราก็เป็นคริปโตเคอเรนซีก็ไม่รู้จะมีอีกกี่คริปโตเคอเรนซี ผมแค่ย้ำนิดนึงว่าคุณจะลงทุนในสินทรัพย์ใดๆก็ตาม นะครับสินทรัพย์ใดให้รู้ก่อนว่า1เป็นสินทรัพย์ที่สร้างมีกระแสเงินสดรับในอนาคตก็คือเงินปันผลกับดอกเบี้ยหรือไม่มีคุณรู้ก่อน2แยกอันนี้ให้ชัดเจนก่อน Passive Income จะเกิดขึ้นจากสินทรัพย์ที่มีกระแสเงินสดรับในอนาคตก็คือสินทรัพย์ที่มีดอกเบี้ยและเงินปันผลในอนาคตหรือค่าเช่าในอนาคต ส่วนสินทรัพย์ประเภทที่ไม่มีกระแสเงินสดในอนาคตคุณอยากลงทุนเพราะราคามันจะขึ้นเช่นทองคำมันจะขึ้นคริปโตเคอเรนซีมันจะขึ้นราคาอาวุธในเกมมันจะขึ้นแล้วขายแล้วได้กำไรไม่เป็นไรครับแต่ให้รู้ไว้ว่านั่นคือ Active Income นั่นคือการลงทุนที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นให้แยกเปอร์เซ็นต์ให้ดีว่าเราควรจะต้องมีสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ที่เป็นเงินปันผล ที่เป็นดอกเบี้ยที่เป็นค่าเช่าให้มากเข้าไว้เพื่อเราก็ได้เกษียณได้อย่างสบายแต่ไม่ว่าจุดจะลงทุนอะไรก็ตามเป็น10กว่าอย่างที่ผมพูดมาสำคัญที่สุดข้อที่3คือศึกษาในสิ่งที่รู้ศึกษาในสิ่งที่คุณกำลังลงทุนไม่รู้อย่าเข้าไปอย่าโลภ มันไม่มีสินทรัพย์ไหนที่คุณไม่รู้คือคนรู้ว่าเขาพูดได้ไงคือคนเก่งพระเครื่องเขาพูดบอกว่าเฮ้ยลงพระเครื่องรับรองกำไรเป็นเท่าเท่าตัวเฮ้ยลงทุนหุ้นสิลงทุนหุ้นแล้วได้กำไรเป็นเท่าเท่าตัวเฮ้ยลงทุนอสังหาสิลงทุนอสังหาแล้วได้กำไรเป็นเท่าเท่าตัวผมบอกนิดนึงครับคนที่เขาพูดเขาอาจจะมีความรู้ลึกมากในเรื่องนั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้ลงทุนสินทรัพย์อื่นลงทุนสินทรัพย์อื่นแต่ไม่ได้เยอะเน้นที่ลงทุนหุ้นเพราะอะไรเพราะวอร์เรน บัฟเฟตต์ชอบหุ้น นะครับแล้วเขาชอบหุ้นที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมากนักด้วยซ้ำแล้วเขาก็ลงทุนหุ้นไม่กี่กลุ่มเห็นไหมฮะเขารู้อะไรเขาลงตรงนั้นแค่นั้นพอฮะแต่ขอให้คุณรู้จริงๆไม่ใช่ว่าคิดว่ารู้ แล้วไปลงหรือคิดว่าเขาบอก แล้วเราไม่รู้แต่เชื่อเขาแล้วเราก็ไปลงทุนเพราะฉะนั้นข้อที่3สำคัญที่สุดแล้วใน คลิปวิดีโอของช่องของเรา Vee Investment Academy ก็จะมีการสอนเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆซึ่งจะรวมหมายถึงหุ้น ในอนาคต ซึ่งผมแน่นอนผมก็จะเก่งเรื่องหุ้น ผมก็จะเน้นเรื่องของการลงทุนในหุ้น และเดี๋ยวผมคงจะมีคลิปในเรื่องของการสอนการลงทุนในหุ้นในอนาคตนะครับ ข้อที่4นะครับผ่านไป3แล้วนะจำได้ไหม1คือต้องมีเป้าหมายนะครับ2ทำงานเก็บเงินประหยัด 3ศึกษาในสิ่งที่คุณลงทุนอย่างแท้จริง รู้จริงๆ รู้ด้วยตัวเอง อย่าเชื่อใครต่อให้คุณเชื่อให้เก็บมาวิเคราะห์ด้วยตัวเอง ข้อที่4ครับ มีวินัยกับการลงทุนครับ วินัยสำคัญมาก คุณประหยัดประหยัดได้3เดือนจบไม่ได้นะครับ วินัยมันสร้างให้เราสามารถเก็บเงินได้เรื่อยๆ เก็บเงินได้ทุกเดือน ลงทุน เมื่อคุณรู้แล้วสินทรัพย์อะไรน่าลงทุน คุณก็จะเริ่มลงทุน คุณก็จะรู้แล้วว่าต้องเอาเงินไปใส่ไว้ที่ไหน แต่ถ้าคุณขาดวินัยเช่น คุณเก็บได้โอ้ผมเจอเยอะมากนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บมา3ปี ปรากฏว่าได้ 500,000 สมมตินะครับ ได้ 500,000 แล้วคุณเอา 500,000 ไปซื้อรถอีโคคาร์หมดเลยฮะ หมด สิ่งที่คุณสร้างมาคุณต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่นะครับ สมมุติว่าคุณเก็บตั้งแต่อายุ25จนถึงอายุ28คุณต้องมานับหนึ่งใหม่ตอนอายุ28เลยนะครับ เพราะรถคันนั้นมูลค่าจะหายไปครึ่งนึงนะผมสงสัยมากเลยอะพูดจริงๆ เวลาคนซื้อรถอะรู้ใช่ไหมว่ามูลค่าจะหายไปครึ่งหนึ่งภายใน 2-3 ปีข้างหน้ารู้ใช่ปะ รู้ฮะแต่กล้าซื้อ รู้ว่าราคาจะลงแต่กล้าซื้อลง 50% ด้วย แล้วจะลงมากกว่า 50% ในอนาคตด้วยนะ แต่หุ้นหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆบางสินทรัพย์เนี่ยถ้าคุณลงดีๆ รู้มันจริงๆเนี่ยมันลงไม่ถึง 50% อ่ะ แล้วมันสร้างรายได้ได้ในอนาคตด้วยหุ้นดีๆ ต่อให้ลง 50% ก็ยังมีเงินปันผล สมมุติถ้ามันจะลง 50% จริงๆนะครับ ก็ยังคงมีเงินปันผลให้เราอะ รถมันจะมีค่าใช้จ่ายน้ำมัน ค่าใช้จ่ายดูแลรักษา ประกันรถก็ต้องจ่ายนะครับ หุ้นไม่ต้องมีค่ารักษาหุ้นนะครับ ไม่ต้องมีค่าประกันหุ้นนะครับ หรือสินทรัพย์อื่นๆก็ไม่ต้องมีนะครับ ยกเว้นสินทรัพย์พิเศษบางอย่างแค่นั้นเอง แต่คุณกลับกล้าซื้อรถครับ คุณกลับไม่กล้าซื้อสินทรัพย์ เอางี้ฮะ ถ้าคุณมีเงินก้อนขึ้นมานะครับ อดทน มีวินัยอดแล้วอดทนครับ อย่าเพิ่งนำไปใช้ แล้วคุณสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าจะมานำใช้จริงๆต้องจำเป็น และหยิบเงินมา แยกต่างหากไว้อีกก้อนหนึ่งเป็นก้อนจำเป็น เช่นคุณลงทุน 20% ของเงินที่คุณหาได้ คุณอาจจะมี 10% เอาไว้ใช้จ่ายประเภทนี้ก็ได้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เดือนละ 10% 10% 10% อาจจะได้ 500,000 วันไหนก็ตาม แล้วค่อยซื้อรถนะครับ เนี่ยสำคัญมาก และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าอย่าเป็นหนี้ คือคุณมีวินัย คุณอดทน แล้วคุณอดทนไม่ซื้อของ การซื้อของเนี่ย ผมบอกให้เก็บเงินแล้วค่อยไปซื้อของ อดทนเก็บเงินไปซื้อของ อย่าเป็นหนี้ฮะ เป็นหนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมจริงๆความรู้สึกผมมีความรู้สึกย้อนแย้งมากนะครับว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยมี2ธุรกิจอยู่ในตัวเองนะครับ1ธุรกิจลงทุนสร้าง passive income 2คือธุรกิจกู้สินเชื่อรายย่อย อยากจะให้รายย่อยหรือให้ลูกค้ากู้เงิน แต่ก็อยากจะให้เขาสะสมเงินเพื่อลงทุนในอนาคต ผมบอกได้เลยนะครับในฐานะที่ผมอยู่ในธุรกิจนี้มานาน2กลุ่มนี้เป็นลูกค้าคนละกลุ่มนะครับ นะครับถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยส่วนใหญ่เน้นสินเชื่อครับออมกับการลงทุนไม่เยอะครับอาจจะมีออมบ้างแต่การลงทุนไม่เยอะกลุ่มที่เน้นการลงทุนไม่เน้นออมคือกลุ่มที่คนมีฐานะอยู่แล้วครับแล้วเขากู้คือกู้เฉพาะธุรกิจเขากู้เขาไม่ได้ใช้ส่วนตัวกู้นะครับเขาใช้ธุรกิจเขากู้พวก SME ใหญ่ๆหรือธุรกิจขนาดใหญ่แต่ส่วนตัวของเขาไม่ได้กู้ครับเขาลงทุนแต่ส่วนคนที่อยากจะถูกปล่อยสินเชื่อรายย่อยเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ยังไม่มีรายได้เยอะมากแต่เป็นกลุ่มที่จะปล่อยสินเชื่อเพราะฉะนั้นคุณก็จะติดกับดักครับว่าคุณเป็นรายย่อยคุณเป็นคนที่มีรายได้ไม่เยอะแต่คุณอยากมีเงินกู้และ Product หรือผลิตภัณฑ์ของธนาคารที่ปล่อยกู้สินเชื่อรายย่อยมีเต็มไปหมดเลย ผ่านจุดนั้นให้ได้ครับอย่าเป็นหนี้นะครับเก็บเงินไปเรื่อยอยากได้อะไรเก็บเงินอยากได้อะไรเก็บเงินนะครับนั่นคือข้อที่4ข้อสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด นะครับตั้งแต่ข้อที่1ตั้งเป้านะกดเครื่องคิดเลขก็ได้ละเก่งหน่อยก็ใช้ Excel ขยัน ประหยัด มันก็เป็นในเรื่องของสันดานที่ทุกคนต้องมี ถ้าทำได้ 3 ศึกษาสิ่งที่ลงทุนก็ใช้เวลาไปกับมันรักอะไรคือคุณมีงานอดิเรกอะไรคุณก็คิดจะไปศึกษามัน แต่พอจะลงทุนคุณไม่ศึกษาถ้าไม่ศึกษาหรือไม่เป็นจริงๆก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมง่ายๆนะครับไม่มีปัญหาหรือหาที่ปรึกษาในการเงินดีๆสักคนหนึ่งในการที่จะปรึกษาในเรื่องแต่ที่ปรึกษาต้องบอกนิดนึงนะครับ ท่านฟังและท่านก็ต้องมาคิดเองด้วยนะครับศึกษาก็ไม่ยากครับ มีวินัยอดทน นะครับอย่าเป็นหนี้พวกนี้คือสันดานที่เราต้องมีทั้งนั้นเลยครับ สิ่งที่ผมพูดมาดูฟังเหมือนง่ายนะครับถ้าคุณทำได้และพูดจริงๆถ้าคุณทำได้คุณมีโอกาสที่จะพบอิสรภาพทางการเงินสูงสุดสูงมากครับไม่ใช่สูงสุดสูงมากนะครับแต่ผมบอกได้เลยข้อที่5ครับ รู้ไว้เลยครับว่าไม่ง่าย ถึงแม้ว่าวิธีจะเรียบง่ายเหมือนคุณเปิด Google Map แล้วคุณจะไป มันเรียบง่ายครับแต่มันไม่ง่ายคุณต้องอาศัยความพยายามสูงและ ที่สำคัญที่สุด ล้ม พลาด แน่นอนครับระหว่างทางคุณจะเจอความโลภเข้ามาครอบงำ คุณจะเอาเงินก้อนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สุดท้ายแล้วจะถูกโกง ในชีวิตทุกคนโดนทั้งนั้นนะครับเรื่องของการโกงทางด้านการเงินผมบอกได้เลยว่าในชีวิตเราจะโดน2เรื่องที่เราจะไม่ค่อยมีความรู้คือ1คือโกงเรื่องการเงินกับ2คือเรื่องกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นให้เก่ง2เรื่องนี้แหละครับแล้วคุณจะมีชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเรื่องเงินอย่าให้ใครมาโกงเราโดนคนโกงเราส่วนใหญ่แล้วเกิดขึ้นจากที่เราโลภเพราะฉะนั้นความโลภมันจะดึงเราไปในบางช่วงเวลาแต่ถ้าคุณอยากจะไปเสี่ยงกับไอ้สิ่งที่มันดูโลภโลภสิ่งที่ดูบอกว่าโอ้ มันขึ้นมาเป็น 1,000% 10,000% เลยนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคุณอาจจะใช้เงินที่คิดว่าเฮ้ยถ้าฉันใช้ 5% ของสินทรัพย์ของฉันแล้วมันหายไปเลย 5% ฉันก็ยังไม่เป็นอะไร เอาเงินก้อนนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำคุณไปสู่อิสรภาพทางการเงินถนนคุณผมให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นทางผมให้คุณแล้วจากนี้ไปผมจะค่อยๆอธิบายทีละเส้นทางให้คุณฟังแต่จำไว้ว่าไม่ง่ายแล้วก็ถ้าล้มแล้วผมอยากจะให้ทุกคนลุกขึ้นมาแล้วต่อสู้กันไป แล้วผม จะทำให้ความฝันหรือผมอยากจะให้ความฝันของผมเป็นจริงก็คือให้คนไทยทุกคนมีอิสรภาพทางการเงินนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อให้ทุกคนได้รับถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้ดีนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับคอนเทนต์ดีๆและสนับสนุนให้ประเทศไทย มีอิสรภาพให้คนไทยมีอิสรภาพทางการเงินครับวันนี้จากกันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ